มาต่อเปล่าต่อเปล่าต่อเปล่านี่เลยมาเวทีนี้เลย ฝั่งนู้นเวทีเต็มละเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมีคนต่อคิวด้วยใช่ไหม มีใครต่อคิวป่ะครับ มีไหมมีไหม มีใครต่อคิวป่ะ เอาเวทีไกลๆหน่อยดีกว่าคนเริ่มเยอะ อันนี้มีใครต่อคิวยังเอาต่อคิวก่อนต่อคิวกันก่อนเอาขึ้นไปไอ้นี่นัวกันไปแล้วอ่ะโอ้เอาเร็วเร็วเอาเร็วเร็วมาต่อคิวสวัสดีวันเสาร์ครับสวัสดีครับคุณแหนมครับ สวัสดีครับ เฮ้ยคุณเนมเฮ้ยผู้หญิงเหรอเฮ้ยเป็น FC คนแรกเอ้ยมันกดขึ้นไม่ได้อ่ะมา เอาว่ะวินหนึ่งแล้ววินหนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณที่แวะเข้ามาดูครับวันนี้มาลองเกมใหม่ตอนแรกว่าจะไปเล่น boxing อันเก่านะแต่ ลูกเพจเอ้ยไม่ใช่สิ FC ก็บอกอยากมาลองอันใหม่ก็จัดให้เลยละกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอันนี้มัน เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องเหรอมันจะมาแหย่มกับมวยไทยเหรอมวยไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกปับปับปับเข้าไป จะมา โอ้ยอุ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 ้ยโอ้โหก็ตีลังกามีโอ้ยเชิงก่อนเชิงก่อนเจ็บนี่ไงอ่ะฟันศอกเข้าไป เอาจะหนีไปไหนแล้ว จะหนีไปจะเตะยอดหน้าไปหนึ่งทีนี่ไงจะมาเตะเหรอนี่ไงฟันศอกเข้าไปก็ฟันศอกเข้าไปเอ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยเรามีท่าแล้วเอ้ยกระโดดแทงเข่า เอาเรื่องว่ะเฮ้ยกระโดดแทงเข่าว่ะเฮ้ยเรามีโดดแทงเข่าโอ้ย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 มึง โอ้ยโอ้ยลัวออกมาเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างแล้วเฮ้ยมันข้างเหรอข้าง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 เหรอข้างเหรอมา ข้างเหรอเฮ้ยเฮ้ยทำไมเรามีไฟอ่ะเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมือเรามีไฟเลยว่ะเฮ้ย เอ้าไม่มีแล้วว่ะเมื่อกี้เราหลอนไปเองว่ะ อุ้ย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 โดนเตะอุ้ยเจ็บเจ็บโอ้ดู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 นี่ก็สอกไปเลยละกันรัวรัว รัวรัวนี่ไงรัว รัวอุ้ยโอ้ยเขาสเต็ปเอาเรื่องว่ะโอ้โหเอ้ยต้องถอยก่อน เขารัว รัวรัว ฟันศอกไปเลยเฮ้ยไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยถอยก่อนอุ้ยอุ้ยโอ้โหเจ็บเจ็บ สวนไปเลยเอาเรื่องเอาเรื่อง สวัสดีครับอันนี้เป็นอันใหม่นะพอดีเมื่อกี้โรเจอร์เขาชวนมาลองเล่นดูก็มาลองเขาหน่อย ถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ เอาเรื่องว่ะ นี่ไงโอ้ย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 โอ้โหไอ้นี่มันเตะไกลเหรอเตะไกลเหรอเตะไกลเหรอนี่ไงรู้จักนี่หรือเปล่าเข่าลอยเข่าลอย เข่าลอยแล้วก็ มาฟันศอกไปหนึ่งทีนี่ไงเอาเรื่องว่ะเฮ้ย เฮ้ยเชิงก่อนเชิงก่อนอาจารย์เฮ้ยเอาเรื่องนี่ไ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 ง เอาว่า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 โอ้ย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 อะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยรัวเกินจะรัวไปไหนก่อนโอ้ย โอ้โหโดน ultimate เต็มกราม โอ้โหนี่มันเทควันโดแน่เลยเนี่ยมันเตะโหดขนาดเนี้ยโอ้โหดูโอ้โห เอาเฮ้ยมันต่อยกรามแตกเลยอะมันไม่ใช่เทควันโดธรรมดาแล้วเอ้ยมันล็อกคอด้วยเฮ้ยมันล็อกคอโอ้ยกรรมการโอ้คอหักไปแล้ว โอ้ยถอยก่อนถอยก่อนคอหักคอหักโอ้โหเจ็บเจ็บ อุ้ยอุ้ยเสียเชิงเสียเชิงโอ้ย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 โอ้โห ไอ้นี่มันบังว่ะกงมันบังศอกไปหนึ่งทีบับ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 แล้วก็เข่าลอยไปบับเข้าไปเฮ้ยโหหลบเข่าลอยได้เอาเรื่องโอ้ยอุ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 ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ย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 เอาเรื่องว่ะเชิงก่อนเชิงอ่ะตะปะเฮ้ยอุ้ยโหเจ็บ โอ้ยถอยก่อนถอยก่อนโอ้ยเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนัก เจ็บหนัก เชิงก่อนเชิงก่อนเอ้ยจับอะเฮิบ เออดีไงเอาเรื่อง เนาะ ถือว่าเราก็เป็นหนึ่งในตองอูของ MMA เหมือนกันนะเนี่ยนะ เอ้ย ในมวยนี่เราอาจจะโดนยำแต่ใน MMA นี่เราเอาเรื่องอยู่นะบับเข้าไปหนึ่งทีโอ๊ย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 เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหโอ้โหจะรัวไปไหนก่อน โอ้โหเขารัวจริงโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยรัวจัด จะรัวไปไหน รัวเหรอรัวเหรอ ฟันศอกไปอีกหนึ่งทีถอยก่อนถอยก่อนเชิงก่อนอุ้ยเขาไม่ให้เชิง โอ้โหเอานี่ไงนี่อะเพลินเหรอเราอะเพลินเหรอเพลินเหรอเพลินเหรอ เฮ้ยจะปั๊บเข่าลอยไปอีกหนึ่งทีโอ้โหหลอกเข่าลอยไปได้ โอ้ยโอ้ยอ้าวมา ultimate โอ้ยโอ้ย มา ultimate เหรอ ultimate เหรอ วัดจะปะเฮิร์บเข้าไป ultimate เข้าไปเลยละกันนี่ฮะ การคอไปหนึ่งทีแทงเข่าแทงเข่าสองทีแล้วก็ฟันศอกไปอีกหนึ่งทีพร้อมกับเข่าลอยแหงนไปเลยละกัน เอาเรื่องนะมามวยไทย งอเอาเรื่องว่ะนี่ ไม่ธรรมดาครับมวยไทยของเรา เฮ้ยเอาเรื่องอ่ะเนี่ยนะ